โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานครับ High School DxD แล้วก็ห่างหายจากการลงคลิปไปนานนะ เออ ตอนนี้ก็เป็นอาทิตย์ที่วันจันทร์ที่เจ็ดกันยานะครับนะ ก็อัดปุ๊บก็จะลงวันนี้เลย เพราะว่าช่วงนี้ก็จะหายไป ค่อนข้างจะยาวนะ เพราะว่าผมจะสอบแล้วก็คือวันพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็จะเรียนต่อแล้วก็ปิด ปิดประมาณสองอาทิตย์เนี่ยนะสองอาทิตย์นี้ผมก็จะทยอยทำคลิปให้ได้เลยแล้วกันนะครับ โอเคนะ ประเด็นที่ผมจะมาพูดวันนี้ก็เป็นประเด็นของวาลี่นะครับว่าประวัติเขาเป็นยังไง แต่ขอเตือนก่อนเลยครับว่าถ้าคุณจะมาหาข้อมูลแบบประวัติแบบจริงจังของวาลี่นั้น ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะเออเพราะว่าคลิปนี้แม่งไม่ได้มีสาระเหี้ยอะไรกับวาลี่อยู่แล้ว ก็ดูเอาเพลินๆกันนะครับนะ ซึ่งวาลี่ผมบอกเลยว่า เป็นตัวละครที่มึงโผล่มายังภาคห้ามึงยังมีข้อมูลน้อยเลย อายุเพศอะไรมึงไม่บอกไปเลยไอเพศบอกอยู่นะเอออายุอะไรส่วนสูงน้ำหนักคือแม่งไม่ได้บอกเหี้ยอะไรของวาลี่มันเลยครับเปิดเผยเออขนาดเล่นมาตั้งห้าภาคนะที่ผมอ่านนะรวมรวมกับที่ผมอ่านนะครับจริงๆแล้วภาคห้ายังไม่มานะผมอ่านนิยายไปถึงภาคที่ห้ามันก็ยังไม่มีข้อมูลของวาลีนะเออแล้วหนำซ้ำเหมือนเหมือนเป็นกระสอบทรายเขาด้วยนะเออมันเป็นคู่ปรับกับพระเอกได้ไงวะเนี่ย แล้วก่อนที่มันจะปรากฏตัวมาแม่งมันมันก็ผ่านภาคหนึ่งไปแล้วนะมันไปปรากฏที่ภาคสองนะเออก็จะแบบเขาดำเนินเรื่องไปได้แบบนิดนึงแล้วนะกว่าจะโผล่มานะครับคือวาลี่มันเป็นตัวละครที่เหมือนกับเป็นพวกที่แบบไม่ค่อยสนโลกที่มันแบบน่าเบื่อน่าเบื่อแบบว่าโลกที่รักสงบไม่มีสงครามคือวาลี่มันจะเป็นพวกสายบุกสายสายชอบต่อสู้นะครับแล้วบอกเลยว่าชีวิตของวาลี่มันก็ทรหดนะคือมันเกิดจากพ่อที่เป็นเอ่อหลานของจอมมารรุ่นก่อนแล้วเกิดจากแม่ที่เป็นมนุษย์ซึ่งตำแหน่งจอมมารก็จะไปตกกับวาลี่ใช่ไหมแต่เซอร์เซกมันได้ไงนี่ครับเป็นชีวิตที่ทรหดมากหลังจากที่อาซาเซลได้พูดในภาคสองนะก็เป็นการพูดประวัติของวาลี่คร่าวๆนะใครอยากดูก็ไปดูได้นะครับทาง Netflix นะภาคสองนะก็ไปหาดูได้นะครับใครอยากดูแบบของแท้ก็ผมบอกเลยว่าอืมก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสงสารนะเพราะว่า ในภาคห้านะเออขอพูดมานิดนึงแล้วกันนิดนิดนะในภาคห้านะที่ผมได้ไปอ่านมานะคือวาลี่มันแบบ มันโดนเขาอัดน่วมเลย <laughs> คือโดนคือมันโดนเอาคืนนะนะก็ใครบอกไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้นะ นะเออก็บอกแล้วนะวาลี่ยังอย่าไปซ่าอะไรมากมายนั่นแหละครับ แล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมสงสารวาลี่มากๆเลยคือมันพลังชีวิตคือแบบ จะพูดว่าไงล่ะไอ้ที่มันได้ไปคุยกับอาซาเซลอ่ะคือมันมันบอกว่าวาลี่อ่ะพลังชีวิตมันเหลือน้อยใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรวะเออน่าจะพลังชีวิตมันเหลือน้อยนะถ้าผมจำไม่ผิดนั่นแหละครับซึ่งตอนนี้ผมกลุ้มใจมากเลยว่าอย่างน้อยตอนจบมึงให้วาลี่กูอยู่นะมึงอย่าให้วาลี่กูตายเถอะ คือ ผมจากที่ผมไปย้อนรอยดูภาคสองใช่ไหมมันบอกว่าวาลี่อ่ะมีพลังชีวิตอ่ะที่แบบมันไม่ได้ใช่แบบเป็นนิรันดร์ไงนั่นแหละซึ่งทำให้ผมห่วงว่า เออในแต่ละภาคซึ่งเช่นภาคสามแล้วกันนะมันก็ใช้การแปลงร่างเป็นจักรนอตไร เพื่อไปช่วยเฮโรอิเซคุงจากการกลายร่างเป็นมังกร ซึ่งอันนี้พลังชีวิตมันก็ลดลง เพราะว่าการที่ใช้ Juggernaut Ride แต่ละครั้ง มันจะทำให้พลังชีวิตของเราลดลงลดลงลดลง เหมือนกับลูฟี่ใช้เกียร์สี่อ่ะเออ นั่นแหละครับ มันก็เหมือนกันเลย นั่นแหละ แล้วในภาคห้าเออไอ้วารี่มันก็ใช้อีกครั้ง ซึ่งตอนนี้ผมเริ่ม เริ่มคิดแล้วว่าวารี่กูจะอยู่ถึงตอนจบหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าตอนจบยังไงมันก็ต้องมีการสู้กับเฮโรอิเซคุงแหละนะนั่นยังไงมันก็ต้องมีแหละเพราะว่ามันเป็นสองมังกรขั้วเหล็ก มันอาจจะแบบตีกันปุ๊บวารี่ไม่ตายโอเคมาสมานมิตรนี้แบบนี้ถือว่าจบแบบ happy แต่ว่าแบบสู้กันปุ๊บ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 โอเควารี่แพ้แล้ววารี่ก็แบบพลังชีวิตหมดตายไปคือแบบนี้จะเป็นการตายที่แบบ dark แล้วเศร้ามากเลยนะสำหรับวารี่ มันเป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยนะตัวนี้ อืมก็ลองโหวตกันมาเล่นๆหน่อยนะครับว่าใครชอบตัวละครไหนในเรื่อง High School DxD นะโหวตกันมาเลยเดี๋ยวผมจะมาเรียบเรียงดูแล้วกันว่าจะมีใครชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นไงบ้างกับ intro ใหม่นะ ถ้าไม่ชอบ intro นี้ก็โหวตว่าไม่ชอบได้ เพราะว่าผมจะเปลี่ยน intro ให้นะครับ เพราะว่าผมแค่ตัดมาเล่นๆนะ intro นี้ก็กะจะว่าไปลงใน TikTok นะ ถ้ากระแสตอบรับดีผมก็จะใช้ intro นี้ แต่ถ้าไม่ดีก็จะไม่ใช้นะครับโอเคครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันเดือนหน้านะครับ See you again goodbye ครับ
Put your fucking hands up!